สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dearwick Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Forza Horizon ห้า นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Quest Festival Playlist ตัวซีรีส์ที่ สิบ นะครับ ในฤดู Autumn เนาะ ตรงนี้นะครับก็คือต้องปลดล็อกเลเวล เก้า ก่อนนะครับ ถึงจะเข้ามาเล่นพวกนี้ได้นะครับ หรือว่าเล่นเนื้อเรื่องให้มันจบก่อนนะครับผมในบทนำตอนเริ่มเกมเนาะ จากนั้นนะครับ ถัดมานะครับเป็น quest แรกก็คือตัวนี้เป็น quest Hot Wheels นะครับ เราจะต้องปลดล็อกคลาส เอส สอง ก่อนเนาะถึงจะทำได้นะครับ ตัวนี้เป็น สี่ quest ย่อยด้วยรถจากัวนะครับ I-Pace นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นรถจากัวที่เราใช้นะครับในการทำ quest ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเอาออกมาขับสักแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ วิธีโหลดจูนจะอยู่ทางขวามือนะครับ ด้านบนเลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสีขาวๆเนาะตัวนี้ครับก็เป็นการขับออกมาครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ quest จะเสร็จเป็นด้านล่างรูปตัว H สีชมพูนะครับ มันจะ run ไปทันที่สองนาทีนะฮะ ตัวนี้เป็นทำห้า speed skill นะครับในเมืองเนาะ ถ้าใครยังทำ quest ไม่ผ่านนะครับ ใครยังทำไม่ผ่านให้ลอง logout แล้วก็เข้าใหม่ดูนะครับ logout ในเกมเข้าใหม่แล้วก็re คอมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เมืองอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ให้ขับเข้ามาในเมืองแล้วก็ขับให้มันได้สัก สองร้อย นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วทีนี้ quest ด้านบนมันจะขึ้นนะครับ เป็นคำว่า speed นะครับ ตรงนี้เลยตัว skill ด้านบนเนี่ยห้าครั้งนะครับ ตาม quest บอกเนาะทำแบบนี้ ห้า ครั้งนะครับ ให้ skill ตัวนี้ขึ้น ห้า ครั้งก็จะเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการทำ quest speed skill ในตัวเมืองนะฮะสามนะครับชนะด่านรถ racing นะครับด้วยรถคันนี้นะฮะ วิธีการง่ายๆนะครับให้มาที่ เอส ซี Creative Hub นะครับ Event Lab แล้วก็เลือกเป็น Blueprint แล้วแล้วก็เลือก Trending Today นะครับ จากนั้นให้เลือกอันแรกนะครับ ใครมาไม่ทันนะครับ แล้วอันนี้มันหายไปนะ ให้เอาโค้ดตรงนี้ไปกรอกตรงนั้นแล้วครับว่า Search นะครับ เอาโค้ดตัวนี้ลงไปกรอกได้เลยนะฮะ ขับไปเลยครับ สักแป๊บนึงจะผ่านนะครับ ขับปุ๊บผ่านเลยนะครับ พอเข้าเส้นชัยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ถัดมาครับสะสม หนึ่งแสนแต้มนะครับ ก็ drift ไปเรื่อยๆ กระโดดไปเรื่อยชนไปเรื่อยอะไรก็ได้นะครับ ให้แต้มข้างบนมันคูณนะครับ ผมแนะนำสัก สองหมื่นคูณห้านะครับ สองหมื่นคูณห้าก็ได้ หนึ่งแสนพอดีนะครับ ก็ลองดูเนาะลองคำนวณดูนะครับว่ามันได้ หนึ่งแสนหรือยังแล้วก็หยุดเลยนะครับ ไม่ต้องทำต่อแบบนี้นะครับ เป็น สองหมื่นหนึ่งคูณห้านะของผมนะ ที่จริง สองหมื่นคูณห้าก็ได้แสนแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยเนาะถัดมานะครับเป็น quest แข่งชนะกับบอทยากสุดนะครับสองทับสามตานะครับ ตัวนี้จะมีคนเข้ามาแข่งกับเรานะครับ เป็นบอทยากที่สุดแล้วก็มีคนแข่งกับเราจะเป็น สอง สีนะครับ ใครยังไม่ปลดล็อกให้มาเล่นตัวนี้นะครับ ตัว Hall of Fame เนาะผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะฮะ ก็รถที่ใช้เป็น Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ นะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ เราจะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็บอทจะเป็นสีแดงเนาะก็เล่นพยายามนะครับ เจอทีมดีก็จะพาเรานำนะครับ ก็นี่หรือว่าเราไปแบกเขาก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความขับของเรานะแล้วแต่การขับของเราเนาะก็ให้แต้มสีฟ้ามันนำบอทแค่นั้นเองนะครับสองตามันจะชนะทันทีนะครับ ตัวนี้เป็นนิเกมนะครับ มินิเกม สาม ด่าน ห้า ตานะครับ แพ้ชนะก็ห้ามออกเลย เป็นคลาส เอ แปดร้อย นะฮะ ก็ใช้รถพวกนี้นะครับ เป็น เอ แปดร้อย นะฮะ ก็แต่งไปเลยนะครับ เอ แปดร้อย ใช้คันไหนก็ได้ในที่ผมเอาให้ขึ้นมาให้ดูเนี่ยฮะ ต่อมาครับเป็น quest ทำความเร็วสูงสุดนะครับ ให้ได้ สามร้อยสี่สิบหก นะครับ ด้วยรถ เอส สองเก้าเก้าแปด นะฮะ ใช้รถอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าวิ่งให้มันถึงเนาะ ก็ใช้เป็นอะตอมห้าร้อย วี แปด นะครับคันนี้ แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ ไปตั้งมาไกลๆสักหน่อยนึงนะครับ ให้รถมีแรงส่ง แล้วก็วิ่งเข้าแท็บตรงนี้เลยให้ได้ สาม สี่ หก ขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมได้ สามสิบห้า กว่าเนาะ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ เข้าแท็บถ่ายรูปไปเลย อ่ะ เรียบร้อย ถัดมานะครับ เป็น quest รักษาความเร็วนะครับ ให้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ ด้วยรถ เอ แปดร้อย เนาะ อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ Anything Go เอ แปดร้อย นะครับไหนก็ได้นะ สี่ หนึ่งจุดหก นะครับ สี่ หนึ่งจุดหก โอเค ตัวนี้นะครับเป็น เอ็น เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ปี สองพันห้า นะครับ ที่เราใช้นะฮะ แล้วก็นี่นะครับ จุดนี้เนาะ โอเคนะครับ อันนี้ผมกอเร็วๆหน่อยนึงนะ แต่ว่าถ้าเจอเส้นแดงนะครับ ให้เบรกนะครับ แล้วก็ขับตามลายผมเลยก็ได้ คันนี้จะขับยากง่ายหน่อยนะฮะ ก็ตอนเริ่มต้นมันจะเป็นขับหลังเนาะ มันจะขับยากสักนิดนึงนะครับ แต่พอเข้ามาอันนี้แล้วมันจะเลี้ยวง่ายนะฮะ โค้งง่ายรอบเร็วนะครับ โอเค ถัดมานะครับ เป็น quest drift ให้ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ด้วยรถ เอส หนึ่ง เก้าร้อย นะฮะ นี่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ด่าน drift ตรงนี้เนาะ ให้เข้าระหว่างปลายทางนะครับ มันจะมีปลายทางซ้ายบนนะฮะ ก็เข้าไปเลยตรงนั้นนะครับ มันจะเริ่มนับแต้มตรงนั้นเนาะ ใช้เป็น เอ็น เอ็กซ์ นะครับ คันนี้ แล้วก็จุดนี้นะฮะ drift ให้ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ สายไปสายมาสายไปสายมาในทางดินนี่แหละเนาะ ถ้าเราหลุดออกจากทางดินปุ๊บ แต้มมันจะหายทันทีนะครับ ต้องไปเก็บใหม่ข้างนอก กดเข้ามานะฮะ ก่อนเข้ามา ต้องเริ่มเก็บใหม่แต่แรกเลยนะครับ นี่พยายามอย่าหลุดไกลนะฮะ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ ถัดมานะครับ เป็นแข่งกับบอร์ดสามด่านขาวนะครับ ให้ติด top สามนะครับ ด่านอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นสีส้มก่อนนะครับ พอกดเข้าไปเล่นปุ๊บ มันจะแตกหน่อมาเป็นสามด่านแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม ด่านจะยากสักหน่อยนึงนะ เพราะว่าเราต้องรีบขึ้นที่หนึ่งนะครับ ใช้เป็นคันนี้นะครับ ได้จาก quest เมื่อกี้เลย quest ทำความเร็วนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ อ่ะ เราพยายามให้ได้ที่หนึ่งเนาะ โอเคนะครับ นี่ที่สองนะฮะ ตัวนี้เป็นด่านที่สามนะครับ แล้วก็ quest ถัดมาใช้รถคันเดิมได้เลยนะครับ ใช้คันนี้ได้เลยเหมือนเดิมได้เลยนะครับ นี่อันนี้นะฮะ ใช้รถคันเดิมได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนเนาะ ตัวนี้มันจะไปเล่นตัวเป็นด่านแรลลี่นะครับ นี่ด่านอยู่ข้างล่างเลยนะ ด้านใต้นะครับ แล้วก็กดออกมามันก็จะงอกเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม นะครับ ใช้คันเดิมได้เลย จูนเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม เข้าไปเล่นได้เลย ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ สามด่าน เล่นให้มันหมดเนาะโอเคครับ ถัดมานะครับ ถัดมาเป็น Quest Horizon Tour นะครับ มันจะให้เราเข้าไปแข่งสามด่านนะ แต่ว่าเราต้องขับไปหาด่านเองนะครับ กด Enter เข้าไปเลยนะครับ แล้วทีนี้มันจะเลือกห้องให้เรา แล้วเราก็ใช้คันนี้นะครับ Ranger นะครับ ของ Ford เนาะ แล้วก็จุดนี้นะครับ พอเล่นจบด่านหนึ่งนะครับ เข้าเส้นชัยไปปุ๊บ มันจะให้เรานะครับ ขับไปหาอีกด่านหนึ่งนะครับ อันนี้จบด่านหนึ่งเนาะ นี่ฮะเนี่ยกด map ขึ้นมานะครับ ทีนี้มันจะมีด่านตรงนี้ครับให้เราขับไปหานะครับ คือปลายทางของด่าน เราต้องขับไปที่นั่นนะครับ เพื่อที่เริ่มเล่นด่านถัดไปนะครับ เล่นให้ครบทั้งสามตานะครับ ถัดมานะครับเป็น quest หาสมบัติเนาะขับหนึ่งร้อยนะครับแช่สิบห้าวิในเมืองด้วยรถ อี วี นะครับก็คือรถไฟฟ้าคันไหนก็ได้เนาะแล้วมันจะปลดล็อกสมบัติมาให้เรานะครับ อืมนี่ตรงนี้นะฮะสมบัติอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงตลาดนะฮะ นี่นะครับอยู่ตรงนี้เลย ก็ขับรถไปชนกล่องนะครับแล้วก็จะเป็นอันผ่าน quest นะครับ อยู่หลังร้านขายของเนาะ ทีนี้ได้สี่สิบแต้มแล้วนะครับใครจะหยุดก็ได้นะครับหรือใครจะไปต่อก็ทำตามผมได้เลยนะฮะไปต่อก็คือตัวนี้ครับเป็น quest ถ่ายรูปรถจากัวครับคันที่เราไปทำสี่ quest ย่อยนะครับตรงตึกเหลืองนี้นะครับ ให้มาที่สามแยกเนาะมาที่สามแยกนะครับแล้วมันจะให้เราไปตรงนี้นะครับมันจะมีรูปปั้น กับตัวตึกนะครับก็ถ่ายให้มันติดตึกนะครับกับรถเราเนาะถ่ายให้ติดทั้งสองอย่างเลย ทั้งรถทั้งตึกนะครับกด P เข้าโหมดถ่ายรูปแล้วก็กด Enter ถ่ายรูปนะครับก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับติ๊กถูกสองอันแบบนี้นะฮะ ถัดมานะครับเป็น quest เอาตัวรอดสามสิบคันสุดท้ายนะครับเล่นยังไงก็ได้ชนะก็ได้หนีก็ได้อะไรก็ได้ครับห้ามนะครับห้ามเลยสามสิบเอ็ดนะให้เหลือหนึ่งถึงสามสิบนะครับให้เราเหลือถึงสามสิบเนาะก็จะเป็นอันผ่านนะครับตัวนี้เป็น quest ห้ามชนกับตัวห้ามกดย้อนกลับนะครับจะมีจับเวลาด้วยนะครับก็คือสอง quest นี้เหมือนกันเลยครับแค่เปลี่ยนรถนะครับด่านจะอยู่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปข้างในแล้วมันจะมีด่านให้เราดูนะครับ อันนี้เป็นด่านที่หนึ่งของอันข้างบนนะครับ อันนี้เป็นด่านที่สองนะครับของอันข้างล่างนะ ก็แข่งให้จบนะครับทั้งสองอันเลยนะครับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ